อืเค็มคนดีค่ะมีความเผ็ดมีความเข้มมีความหอนนะหอม <c oughs> หวานพึงเห็ดแล้วไหมไๆสวัสดีค่ะแม่วะสไยอินเดียอินยูเอสเอนะคะแม่วะสมารีรวิวสิ่งนี้ค่ะนั่นก็คือถอดมั่นฟ้านะคะ อยู่อเมริกากับมีทอดมันฝาทรงตรงมาจากเมืองไทยนะคะนัวสวาหลายๆคนก็มากินทอดมันฝาคือแมวะเนาะคะ่ะแมวะเอามาอสองยี่หอะะ้อเนาะค่ะเป็นอเอเชียนเบสเนาะคะ่ะแล้วกยีห่ห้อไข่เส้นเนาะคะ่ะเออราคาเท่าไหร่จำว่าได้แล้วเดี๋ยวแมวว ไปนคนลาค่ามาให้นะคะสองตัวนี้มันติตั้งกันน้อยนึงนะคะ่ะก็คือว่าตัวนี้เป็นมิตรปลาไอเป็นทอดมันปลาธรรมดาเนาะคะ่ะแต่ว่าตัวนี้ก็สิเป็นทอดมันปลาที่ผสมกับปลาหมึกเนาะคะ่ะเขาให้ทอดในน้ำมันเนาะคะ่ะแต่ว่ามือน,นี้ไม่ว่ารักสุขภาพแน่นิดนึงนะคะ่ะไม่ว่าสิทอดด้วยหม้อทอดแอร์ไฟเลเนาะคะ่ะหรือว่าหม้อทอดไรน,น้ำมันเนาะคะ่ะ เดี๋ยวเอาไปเห็ดกันเลยค่ะไม่ว่าหิวแล้วเดี๋ยวขอสเปรย์น้ำมันก่อนน้อยหนึ่งปกติไม่ว่าก็ะจะถอดไ้แบบเ,เขาเอนอนี่ยังไงใส่กระทะป,ปกติเนี่ยแหละคะ่ะก็อยากลองถอดไสหมอถอดเบิ้งเนาะค่ะอันนี้เป็นของไข่เส้นนะคะ ต่อไปห้างก็าซีเอาเป็นแบบปลาทอดซื้อๆโอ้คือแบบมีความหอมพอดีว่าแม่วาเอาไปละลายในตู้เย็นไว้นาะมาขึ้นแล้วก็พึ่งเอามาใส่อัน,นเป็นถอดมันทีผสมปลาหมึกน้ำนะคะขนาดเ่าท่านถอดนะคะแม่ว่าก็ได้กินความหอมของใบบกหูดแล้วนะคะหอมอม่ลีเดี๋ยวเอ,เอาไปใส่ วากรสิตั้งอยู่330ฟารนไ์เนะคะประมาณ8น้าที่ค่ะเซ็ตแล้วนะคะ่ะว้าวนาตานากินอิลีค่ะตอนนี้ก็เซ็ตเรียบร้อยแล้วนะคะเบิ่งงนาตาแบบใส่อันนี้นะคะใส่หมอทอดนะคะ่ะ หน้าตาออกมาก,กับแบบดูดีสวยงามเลยนะคะบอบแพลกับการถอดใส่กระทะแล้วก็น้ำมันนะคะเดี๋ยวเห้มานชิมกันเลยค่ะเริ่มจากตัวนี้ก่อน,นะคะ่ะมันกระสีหอนหอนเน่ยอันนี้เป็นถอดมั่นปลาของยีห่ห้อไข่เส้นนะคะตัวนี้เนาะคะ่ะอืมกระมีคน้อน กรอบนอกกรอบนอกหนุ่มใน่เนาะคะ่ะรสชาติอะนัวาก็แซ่บดีเยอะเข้มๆแน่แต่ว่ามันก็มันสินมันสินมันสินบางเนาะคะ่ะมันก็สิแห้งๆแน่น่อยหนึ่งอย่ามาล่องกินของโตเอเชียนเบสเนาะคะ่ะโตนี่เป็นทอดมันโตนี่เนาะคะ่ะเป็นแบบปลาซื้อๆบะไดมี่อันปลาหมึกน้ำ มันจะมีความกรอบหนอกหนุ่มในคือกันเนาะค่ะแต่ว่ามันเสียนุ่มกว่าตัวไข่เส้นตัวบ้งหันน้อยหนึ่งเพราะว่าสินสินเนื้อปลามันสินหนากว่าเห็นว่าเทียบกันได้เลยมันสินหนากว่าแต่ว่าก็แแล้วแต่ชินเนาะค่ะนี่แบบเดียวกันแต่ว่ามันก็แบบหนาบ่ซ้ำกันพอกัดเข้าไปนี่มันเสียด้ กินหอมของเครื่องแกงแล้วก็มิกลินหอมของใบบกหูนเนาะคะ่ะแล้วก็เขากใสซบกทัวลงไปหลายน้ำกินแล้วก็รู้สึกว่าเต็มปากเต็มค่ำเข้มข้นดีค่ะมีความเผ็ดมีความเข้มมีความหอนนะหอมหวานฝร่งเห็ดแล้วไหมไหโอเคแซ่บดีเนาะคะ่ะนีก็เป็นของ เอเชียนเบสคือกันนะคะตัวนี้ผสมปลาหมึกน้ำเนาะคะ่ะตัวนี้ชินกันหนาวเนาะคะ่ะจะมีความกรอบนอกหนุ่มใน่แน่กรึบกรบแนเวลาห้าเข้าเห่ยำคือ,อปลาหมึกเนาะคะ่ะมีความหอมของโครงแกงแล้วก็บใบบกหูดเนาะคะ่ะไม,ม่ว่ามาของยี่หอ้อใดเนาะคะ่ะ แมวามาของเอเชียนเบสเนาะคะ่ะเพราะว่ามันชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำเรากินหอมของเครื่องแกงเนี่แบบสุดยอดรสชาติใดเลยเนาะคะ่ะคือจังเฮากินอยู่เมืองไทยเลยเนาะคะ่ะว่าไดนก็ไปกินอยู่เมืองไทยปีนี้เนาะคะ่ะซื้อเอเชียนเบสกินอยู่อเมริกานี่แหละคะ่ะก็แซ่บเพื่อกันอันนี้เนาะคะ่ะแม่ว่าซื้อมาจากเอชมาร์ทเนาะคะ่ะแล้วก็แมวคิดว่า ยูราเอเชียนอื่นๆกับนาซิมีคือกันทั้งสองี่หอน,นี้นะคะเพราว่าจะเป็นไข่เส้นหรือว่าเป็นเอเชียนเบสนะคะมื่อนี้แม่ว่ากับอบมี่อย่างหลายแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญกด subscribe ให้ช่องสุภัยอินเดียอินย a เอสเอให้แม่วานําำด้วยค่ะเพราะว่าสิบม่ได้พลาดการติดตามนะคะว่าแม่วาพาไปเห็ดอีหยังพาไปกินอีหยังนะคะมื่อนี้แม่วาขอัวไปแล้วค่ะพบกันใ่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ Bye-bye.